สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับคดีของคุณสมรักหรือนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกกับสาวสิบเจ็ด เมื่อเช้านี้มีนักข่าวมาสอบถามผมเกี่ยวกับความเห็นของท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นคนรับผิดชอบคดีนี้นะครับ ท่านออกมาให้ความเห็นว่า คุณสมรักควรที่จะรับสารภาพหนักจะได้เป็นเบา นักข่าวหลายคนก็ถามผมว่าเออพี่เดคิดอย่างไรผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นนักกฎหมาย ก่อนอื่นก็ถือว่าคุณสมรักเป็นผู้บริสุทธิ์ นะต้องมาตกม้าตายหรือนารีพิฆาตเพราะเด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อยจุกรูนะครับ เด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อยเด็กมันวางงานเด็กมันแบล็กเมย์เด็กมันวางแผนมา เอ่อหรือเด็กมันวางกับดัก สิ่งเหล่านี้นะครับที่พี่น้องชาวโซเชียลยกขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำให้หลุดคดีในชั้นศาลนะครับแต่มันเป็นข้ออ้างในชั้นโซเชียลเท่านั้นครับจุกรู ดังนั้นก็ฝากไปถึงคุณสมรัก นะ นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกของจังหวัดขอนแก่นว่า ควรจะรับฟังความคิดเห็นของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กเพราะท่านเห็นสำนวนหมดแล้ว ว่าพยานหลักฐานในสำนวนของพนักงานสอบสวนเนี่ย มันมัดแน่น นะไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด นะไม่ว่าจะสารคัดหลั่งไม่ว่าจะคำยืนยันจากผู้เสียหายยืนยันแล้วว่าอายุสิบเจ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันครบองค์ประกอบภายนอกหมดแล้ว นะการพาการพราก แค่พาจากร้านอาหารไปไม่ว่าจะยอมหรือไม่ยอม นะพอพาเข้าโรงแรมปุ๊บก็จบแล้วครับปิดห้องเนี่ยมันคือการพาการพรากเพื่อการอนาจารยอมก็ผิดไม่ยอมก็ผิดจุกรู ยอมก็ผิดจุกรูไม่ยอมก็ผิด นะ นะครับมันมันหนักอ่ะ มันหนักมันหนานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดที่ยอมความอะไรไม่ได้เลยมันยังมีอนาจารอีกไปถอดเสื้อผ้าอีกยังมีพยายามข่มขืนกระทำชำเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากให้ คุณสมรัก ลองพิจารณาข้อเสนอของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านหวังดี แต่ก็เป็นกำลังใจให้คุณสมรักนะครับเด็กมันยั่วเลยล้วมตัวไปหน่อยอะไรนี่ก็ต้องระวังนะครับมันไม่ใช่ข้ออ้างที่ทำให้หลุดคดี อาจจะชนะคดีเอกฉันท์ในชั้นโซเชียลแต่แพ้ในศาลยุติธรรมติดคุกหัวโตนะครับ จุกรู